สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะและวันนี้เราก็เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับถ้าเข้ามาที่ช่องผมต้องทำใจกันหน่อยนะเพราะช่องผมค่อนข้างจะห่างไกลเรื่องไขมันนะครับผมจริงๆแล้วเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าอยู่บ้านเนี่ยเรากินอะไรก็ได้นะฮะกินไปเลยนะกินไปที่มันไม่มีไขมันนะห่างไกลพวกไขมันอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆกินเข้าไปเลยไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้บางครั้งเราก็ต้องกินนะฮะจำพวกผัดพวกแกงอะไรที่มันเป็นกะทิเป็นน้ำมันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะอยู่บ้านเสียมากกว่านะครับผมมิฉะนั้นนะถ้าเราอยู่บ้านเรามีโอกาสที่จะกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนะครับเราก็ควรจะมากินอาหารที่มันไม่มีไขมันนะฮะแล้วก็กินแบบคนโบราณนะอย่างพวกผักลวกอย่างพวกต้มอย่างพวกแกงเลียงอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆลองทำแบบนี้ดูเขาเรียกอะไรทุกๆวันทุกๆวันนะแล้วเพื่อนๆก็อาจจะสุขภาพดีขึ้นก็ได้นะครับผมและเมนูของผมวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นปลาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าผมจะเน้นเรื่องกินปลาหลักๆผมจะอยู่บ้านผมจะกินปลานะพวกหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยไม่ค่อยกินไก่เนี่ยผมจะกินจำพวกอกไก่อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าออกข้างนอกอย่างเวลาผมมีงานต้องเดินทางต้องเดินสายเนี่ยอันนี้ผมเลี่ยงไม่ได้ผมก็ต้องกินนะครับผมแต่วันนี้นะฮะเราจะมาจัดในเมนูปลาซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเมนูปลาอบเกลือนะฮะก็ง่ายๆครับปกติปลาเนี่ยเวลาเขาเรียกอะไรอะเวลาเราไปต้มไปลวกไปย่างเนี่ยมันก็โอเคถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะครับมันก็ดีหมดแหละนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมอยู่ในคอนโดผมไม่มีที่จะมานั่งก่อไฟนะจะทำอะไรมันก็ลำบากผมก็เลยต้องใช้เตาอบลมร้อนนะครับผมส่วนดีของเตาอบลมร้อนก็คือทำไม่ให้เนื้อปลาเสียหายไปไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกับข้าวกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย นี่นะฮะปลาที่มีวันนี้ก็จะเป็นจำพวกปลาสลิดนะฮะตัวนี้ปลาสลิดเนี่ยผมจะมาอบเกลือแล้วก็พร้อมกับปลานิลนะฮะก็จะมาเขาเรียกอะไรย่างเกลือนะเพื่อนๆนะเนี่ยผมก็จะเอามาย่างเกลือหมดเลยนะครับผมไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับผมเพื่อนๆก็แค่เอาเกลือมาชโลมตัวปลาเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าเตาอบกันนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับผมก็จะนำเกลือนะครับลงไปตีในน้ำก่อนฮะผมใช้ส่วนมากผมจะใช้เป็นเกลือผงนะเอ้ยไม่ใช่ส่วนมากผมจะใช้เป็นเกลือพวกเกลือเม็ดนะเพื่อนๆนะผมไม่ได้ใช้เกลือผงอันนี้ใส่ไปเลยเยอะๆไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้หมักนานนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มความหอมลงไปนิดหนึ่งนะฮะโดยการใส่พริกไทย นะฮะ เพิ่มความหอมให้ตัวปลาหน่อยหนึ่งไม่เยอะเพื่อนๆ นะประมาณแค่นี้นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะนำน้ำนะเทใส่ไปนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วผมก็ตี ให้เกลือมันละลายก่อน โอเคนะครับจากนั้นก็นำปลาสลิดที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไม่เค็มมากนะเพื่อนๆเพราะว่ามันเกลือเนี่ยมันยังจะไม่ซึมเข้าเนื้อปลาเยอะหรอกครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือเราไม่ได้หมักนานนะเพื่อนๆนะแป๊บเดียวเองนะเพราะเดี๋ยวมันจะเค็มจัดเกินไปนะฮะทีนี้เราก็จะไปเตรียมเตาอบลมร้อนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะเพื่อนๆนะจากนั้นเราก็ปิดฝาเตาอบลมร้อนนะฮะโอเคนะครับจากนั้นผมจะตั้งไปที่ตรงนี้มันรู้สึกว่าเป็นนาทีนะ50นี่มันเป็น10นาที20นาที30นาทีนะผมจะตั้งมาอยู่ที่25นาทีนะครับ นี่นะฮะ ลองดู25ก่อนนะครับผมโอเคจากนั้นเราก็มารอกันเลยครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ช่วงที่เรากำลังรอให้ปลามันสุกอยู่เนี่ย นะฮะเราก็ จะมาทำแกงเลียงกันดีกว่านะแกงเลียงง่ายๆนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะคือแม่แกซื้อของมาแล้วไงไม่ทำกินก็เสียดายนะฮะแล้วก็มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น ผักรวมพวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้นะฮะผมก็โอเคจัดไปเลยดีกว่าแกงเลียงนะครับผมคิดว่าที่แม่ซื้อมาคิดว่าแกคงจะมาผัดนะฮะแต่ว่าผมไม่ผัดนะครับผมแกงเลียงของผมก็ง่ายๆนะเพื่อนๆฮะเราจะไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายผมก็จะใช้กะปินะครับผม นี่นะฮะจากนั้นก็ใส่กระเทียมนะครับลงไปกระเทียมทุบนะครับ จากนั้นนะครับก็จะใส่หอมนะฮะหอมแดงไม่มีนะ ก็ใส่เป็นหอมใหญ่ไป นะครับ นี่นะฮะ โอเค โอเคนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปิ๊งแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเปิดเลยพรึบเห็นไหมฮะหน้าตาน่าทานมากนี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะเพื่อนๆนะผมตั้งไปที่เมื่อกี้กี่นาทีว่าผมลืมแล้วรู้สึกว่า20นาทีหรือเปล่านะฮะนี่ก็คือปลานะฮะที่ออกมาน้ำมันก็จะไหลติ๋งอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมจะจับให้เพื่อนๆดูผมก็ไม่กล้าเพราะโดนไปตั้งแต่คลิปที่แล้วมันร้อนมหากาพย์เลยอ่ะนี่นะฮะโอเคติดนะเพราะว่าตะแกรงมันก็ติดอยู่แล้ว โอ้ยติด โอเคนี่นะฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ มันจะสุกนะแต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่านี่มันยังไม่กรอบนะฮะเนื้อยังเขาเรียกอะไรยังแบบยังขาวอยู่อ่ะเดี๋ยวผมอบอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้น้ำแกงก็กำลังแกงเลียงนะครับก็กำลังเดือดได้ที่เลยนะฮะนี่ฮะ ผมคิดว่าผมจะผ่อนไฟแล้วแหละ จากนั้นนะครับผมก็จะเอารสดีใส่ลงไปนะฮะ ไม่ได้ตวงนะฮะกะเอา เดี๋ยวผมจะทดลองชิมดูก่อนนะเพื่อนๆนะว่าได้หรือยังเนาะ ผมว่าผมเติมอีกหน่อยดีกว่าเพราะว่า มันมีรสหวานอยู่นะแต่ว่าอุ๊ยเยอะไป โอเคนะผมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับคิดว่ารอบนี้น่าจะได้แล้วแหละ นี่นะครับหอมมากนะครับหอมตัวเห็ดนะฮะจากนั้นนะครับนี่ครับผมก็จะนำ ใบ โหระพานะครับหรือแมงลักหรือใบอะไรเนี่ยผักอะไรผักอีตู เมนบอจักแล้วนี่นะฮะผมก็จะนำลงไปนะฮะ เด็ดกันสดๆเลยเพราะตอนนี้ผมปรุงแล้วเรียบร้อยหมดแล้วก็ผักอะไรว่าลืมแล้ว นี่ใส่ดอกก็ลงไปหน่อยน่ารักน่ารักนี่นะส่วนนี้หอมนะผมบอกไว้เลยเนี่ย นี่นะกลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆนะ ตอนสายๆเนี่ยโอ้สดร้อนๆชื่นใจจริงๆนะ ตอนนี้เวลาก็ บ่ายโมง 43 นาทีนะฮะ มันหวานแบบหวานแบบ หวานสะใจอ่ะหวานแบบ มันไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลนะมันหวานอร่อยอ่ะ นะฮะ สุดยอดมากเลย จากนั้นเนาะเพื่อนๆนะผมก็จะตักเลยแล้วกัน นี่นะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมเนี่ยอร่อยนะครับบอกตรงเลยบอกตรงๆนะไม่โกหกเลยนะอร่อยมากนะ หวานหอมโอ้ยสุดยอดจริงๆอันเนี้ยสุดยอดมากๆฮะโอเค นี่โอเคฮะจากนั้นเราจะมาแกง ปลานะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะทำแค่ เมนูแค่เมนูเดียวเนาะแค่ปลาอย่างเดียวแต่ว่าพอดีมันมีเครื่องแกงเหลืออยู่นะฮะก็จัดการซะเลยนะฮะนี่นะฮะก็แกงเผ็ดแบบไม่ใส่อะไรนะเพื่อนๆนะเพราะวันนี้บอกตรงเลยว่าของในครัวเราก็หมดแล้วต้องหามาตุนอีกแล้วนะฮะก็ตามที่บอกนะเพื่อนๆนะต้องทำใจกันนิดหนึ่งนะเพราะว่าช่องของผมคือมันเกี่ยวกับห่างไกลไขมันนะฮะก็จะกินจำพวกผัดแทบไม่ค่อยมีน้อยลงช่วงหลังๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมเป็นไขมันไงไปหาหมอไอตอนแรกๆผมเป็นไขมันแล้วผมก็ไปหาหมอพอไปหาหมอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็หายแล้วแล้วผมก็มากินอีกนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เลยต้องมาห่างๆไขมันกันหน่อยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นคนชอบกินพวกผัดแต่ตอนนี้ก็ต้องเบาเลยฮะต้องฝึกตัวเองบ้างแล้วนะฮะเข้ามากินจำพวกแกงพวกอะไรพวกนี้ไปแล้วกันนะพวกปลาพวกหมูก็ห่างนะฮะหมูนี่ห่างเยอะเลยแทบไม่กินเลยแหละหลังๆเนี่ยนี่นะฮะอันนี้ผมแกงปลาเปล่าๆนะครับแกงปลานิลนะฮะแกงเผ็ดปลานิลนะครับผม เติมพริกลงไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพิ่มความเผ็ดไปหน่อยเพิ่มความร้อน นำปลาลงไปเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ2ตัวไปเลย จากนั้นนะครับก็ปิดฝานะครับเพื่อเป็นการ อบนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผมคิดว่ามันได้แล้วแหละคิดว่าน่าจะได้แล้วนะฮะโอเคมาดูกันเลย นี่ครับโอ้โห หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะโอเคสวยมากเนี่ยแห้งเลยเห็นไหมแห้งกรอบเลย สุดยอดเนี่ยฮะแห้งกรอบเลยนะฮะนี่ครับเราไม่ต้องทอดเลยนะเพื่อนๆเห็นป่ะนี่นะฮะผมแกะ นี่นะครับ ผมเอามีดช่วยดีกว่า ไม่ไหวมันร้อนเกิน โอ้โหติดทุลักทุเลนิดหนึ่งเพื่อนๆผมเสียดายอยากให้ตัวมันสวยอะเหลา มันก็หมุนตาม <laughs> ทำไมมันลำบากอย่างนี้ เหลานะผมเสียดายตัวดู ตัวนี้เสีย ดูโอ้ยร้อนมาก เอาไม่อยู่แล้วนะฮะนี่นะครับผมเพื่อนๆหน้าตาน่ากินมากแล้วก็ไม่มีมันเนี่ยส่วนมากจะมีก็มีแต่มันจากตัวปลาเท่านั้นนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูนะแห้งกรอบน่ากินนะฮะ นี่โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็ทั้งหมด3เมนูนะฮะเป็น3เมนูกันเลยนะครับผมวันนี้นะฮะจัดกันเต็มๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ ทั้ง3เมนูเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าไขมันน้อยแน่นอนนะครับผม นะเพราะว่ามันไม่มีผัดนะฮะส่วนมากก็จะมีแต่ไขมันจากปลานะครับผม แล้วก็เค็มก็ ลดลงนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ทานเค็มนะฮะ ก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับส่วนวันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ